หลักกินหมักแตีงพี่น้องมีคนเห็นหรอกมีคนเห็นหรอสบายดีถามส้มสบายดีถุงหมวกสมบูรเดอ้อนี่นี่ตอนทำเกาสูซ่องบบาไก่เนาะพี่นอ้องเมื่อนี้ไก่ซีมาถามอีแม่เนาะมือเราเปิดร้านกว๋วยเตี๋ยวเนาะมือที่สองเป็นจังไง สบายดีพี่น้องเป็นห้าไกายพีิไข่ <Hi. S 2> เอฟบ็งองมอนี้ขายเฟอร์นี่เราก็เดี๋ยวนะได้สวยไหมขายบอดีเป็นได้พี่น้องเอ,อ้ยเพาราะว่าเศรษฐกิจกระจ่างนเนาะซับจ้างส่วงนี่มันโควิดได้ประมาณสามสี่ถ้วยนี่แหละซับเผนกรนกนะจ้างเนยผละนี่เขาต้องเขาต้องลดราคาลงอีกงมั้ว <c oughs> ตาบ่จ้ำเป็นกับโบบโมาเพิ่นก็ดีเนาะลดราคาลงอีกบ่กกะปกติแม่ก็ขายสมนี้เหมาะเจ็ดพันเหมาะเจ็ดพันสิบพันแล้วแต่อยากได้เจ็ดพันกะขายกะขายสมูสบ้านสมเมืองขายได้ครัขายเนี่ยนะถ้าก็บรรลุเงินเนาะน้ำปั่นเนี่ยน้ำปั่นเนี่ย บายดีพี่น้องน้ำปั่นกาเงียบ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 นี่หน่อยสามกับเงียบหมดได้พี่น้องเลยอันนี้กับเนื้อไก่ผ่าพี่น้องเขาไปในสวนเนาะพี่น้องเขาไปบังอยู่ในสวนสวนผักเนาะทีเฮาบอาไปใส่ไว้ซื้อเนาะเขาไปก๋วยเตี๋ยวให้เฟ้อเนาะก็เอาพักในสวนหล่ะให้เพึ่นกิน พี่น้องผักอีเม่ป้าแม่ห้าวุ้ดิเขามาลายมือเติดได้แม,ม่ก็บุ้ดิเขาคือกันหวหาวุ้ิเขามาอยู่แล้วป้าผักอันนี้กะกีบอยู่ผักสลัดพีน่น้องงามเลยวันนี้โอ้ยมาแต่งกับกเดือดอันนี้ห้าวุ้ดผักอันนี้เอาขึ้นงามเลยผักเอามาแต่ผักไม่มีาะนนี้มาบุง ใส่เพื้อน่ได้ยากซื้ออยู่ในสวนกระดกกะดิงามบัีใส่ิเวะนี่งอันนีไดอเอาขี้เวมาแต่ใส่นะมาตะหวง่วงบได้บไมากุน่ะมาใส่ย่งไเจราเนะสิบิ่่วผู้ป่ไบ้างาได้ผู้ไดมาขายมแตงโอ้มแตงในสวนก็พอได้กินอยู่ว่ะนี่มอกมแตงขึ้นแล้วร้ายเลวนี่นี่มแตงขลุขโลยมนอกนะเจ้าบนยังมนตี Đang đi Này mặc nạng này Mặc đèn này bên Để đánh mặc nạng với cái đây mặc nhỏ, wow, Nó bật ừ. à. nhỏ, nó đang trò Đánh ừ. cái gì bên này lại mặc bên này lại bên này, bên tất cả đặt xuống dạ Cái bên, bên này, xong bọn. bong Cái sự ừ. ừ. bong đen bong nay bong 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 Cái bong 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 สวยงามก็ดีใจเลยเนาะมาบึงเครื่องปลูกโอ้มันงามก็ตื่นเต้นแล้วดีใจขั้นสิไล่กันหนังน้อยเลยเนาะมาเด้อพี่น้องเด้อมากินสวนพักสวนครัวน่ะอีเมียเด้อได้อยากมากกับมาโลดร่วมสมบูรณ์นะพี่น้องเอ้ยพี่นาอันนี้ว่าเปลี่ยนแทนจะปลูกมะพริกเออมะพริกอันข้าวคล้ายกิโลอย่างนีอันเพราะว่ามีผู้ในน้ำมาเนาะไปในน้ำ อันพี่น้องเด้บอาจารย์เด้ข้าปลูกไายเขาเจ้าปลูกไายเลยขาเจ้านี่เลยจะปลูกได้ล้านลานโลดเจ้าได้ล้านลานโลดเลยจะเอามาให้เฮาเฮาเสียเบื่อเจ้าเจ้าจะเอามาส่งให้เฮาเขาสิขายให้เอาบ้ากิโลอะไรหมดหอยเดียวนี่มันกัดิได้ลายเลยเดียวนี่นะปีนี่นะโบเล่แดงเป็นห้าสิปลูกแบบหนกิโลนะพี่ไกายนี่กิโลหรอหกพันปีปีนี่กิโลละอหกสิบพันป้าอืมพิ่แดงนั่นดิ ปาแพงนะยังไาอยากได้น่ะอยากมาปลูกนั่นเป็นในหน้ามากเจ้าก็เอาเบอร์โทรศัพท์เมามื่อเจ้าเก็บมันซุกไปเนาะเจ้าก็โทรมาบอกข้าวเลยเจ้าก็เก็บมาส่งให้เขาอ่ะโอ้มาถึงก็เป็นดอกเฮ้ยนะเป็นตาหน้าปลูกได้หนึ่ก erm erm no er ิโลละสักหกสิวก็เป็นดอกแล้วพี่เนาะพี่หน้าเ้าสิปลูกอยู่หน้าเ้าอยู่อันหน้าหวยนะหน้าห้วยมันจังบบดบบมันใหญ่แล้วมันกินน้าร้ายเขาว่ะ มันหาปูกหยน่นี่มันย่นาบ่พอเพราะว่าได้นี่น้าบ่ข้นแห้งแกยวนี่นะน้าได้ยนี่บ่ข้นแห้งแล้วเขาจงว่าปุกอยู่ปูกยังก็ได้หน้าวังสัญญาเนี่ยเออสิปูกหน้าสัญญาเนี่ยแล้วเพื่อข่าสองเป็นมากยังวะเตเป็นเขืนมากับเป็นหรือไเตเป็นเศษจนหน้าก็ใส่ดอกข้างอ ว่เาอเออคือบักแตงเข้าไปปลูกเปนหับจา้างเขาเจ้าอยู่ร้อยเอ็ดเนาะแมงพันเนาะกล้องซื้อเพวลาพิมพ์ผ้าแดงพิมพ์ผ้าแล้วก็รแดงเนื้นอยังเลยมีซื้อไปได้อะเหล็กกามาคัดเป็นเกตอันนี้ฮาปลูกธรรมชาติมันหมางอหมางเงี้ยวก,กันแล้วแต่มันเนี้ยฮาวบอทใส่ปุ๋ยอะนอาข้าเจ้ามากปุ๋ยมากที่ซังให้เฮาิว สลัดเป็นกระเพื <that> <necessary> ่อะลังขึ้นงามสลัดกางงามเนี่ยวะวันนีใส่คล้ายกระเพือยบริสุทธิ์พักคล้ายเพื่อน่ะคล้ายเพื่อบริสุทธิ์พักเฮ้ยนุใส่เงื่อนสบ๊าวโอ้ยมันตัว่าก็ใส่ดอกแล้วใครสิได้กินแล้วตัวก็ได้ข้างนี้เป็นผักยังไงผักเคลย์พอตอนไหนจะเป็นผักผักกระเทียม เทียมไอ้ักเพย่างเงี้อ่าไฟัก sớm นะบ้านเขาต่ฝังไทยเขาอิ้นอยู่แถวอื่นอื่นอีกยังสลรเน่นะไรกนนี่็ผิดต้นผิดก็มีอยู่อะไรกันมากระเทยมันกระเทยกนเป็นแล้วนกตนี้ก็ร่างงายดีอ่ะตนี้

ขอมป้อนเนะยังได้ทุงหนึ่งทุงตัวสื่อมาหอ,อมเนี่ยขมานเลยพี่น้องขามายังวะใช่ไหมาสุ่มส่วนมาเนี่ยมาของเงินเมียสิละไม่ใช้มันห่านเลยกลิ่นมนนนันออกวางใช้ครับโอเล่บงอันเขาจิ้มเอาไปบง

เป่น้องสวนส่วนพี่น้ากิ่นอะไรล่ะบางทนพักส่นบท่นนี่ส่นมันแก่ถิ่มนี่มาสก้านแมนมนนี่หะใช่ไหมนี่ยังุมันเกิที่พักอันที่สะอ่อนงานี่่ะปลาชิ้นมาหนึ่งกินนะ ซื speaker, mm. ้อเดอกมาหนึ La, ่งก <c ười> ินใส่้อมซื้อมาแล้วเรซื้อมาให้แพ่งลูกไล่ียแล้วมาหนึ่งไหมแล้วเหมนไหมซื้อต่อหนึ่งกิโลสองอันต่อมแงเลยเหรอตัวนี้หน่อยเครื่องดำ่ขาสอบนี่

Thế <laughs> <laughs> này là quán ừ. nhộn ừ. Chị mắc khán em, cô chạy qua gì hiền <laughs>

เอ้แล็บของกระโดดเหนียวงามได้พี่น่องเด้อมันเล็บเป็นลด้พี่น่องมาพกพอดีมืออื่นนี้พอดีกินพี่น่องกินกินแล้วสิตดใจ ม่เหรางไหไนจปทางบ่ต่อไปตกลงกันแหละว่าบ่ไปนี่แต่กีนทีสีไปสุเดียวไม่ฝากมาเชือเนเด่น

ลูกซ mm ีเขียวหาสิบาทได้แล้วต้องลูกเก็ตได้โมลางนะเสร็จแล้วห้อง nhau Kim bao lại Mượn này Vâng, ใช่พี่น้องท่านชิมนี้ก็ตกลงร้องพ่ชิมนิงเด้อพี่น้องเด้อพอก็ไมขึ้นหนาขอบบุญขอบคุณหลายๆแถบช่วงขีบไก่เนาะขอบคุณหลายๆที่คอยหางข้างใจไก่ขอบใจหลายๆเนาะทุ่มองสุดบอลที่ส่งแห้งที่้งใจมาให้ไก่เนาะโดยสบายดีพี่น้อเนาะ